อะไรนะ
อยากจะนอนอย่างเดียวเลยนะสิ
หูข้างไหน
ไม่ใช่ค่ะ
หูข้างไหน
เออ
นี่ข้างนี้ค่ะ
เออโอเคนอนนอนไปคุยไป
แล้วหูข้างนั้นเป็นอะไร ไอ้หูข้างนี้เป็นอะไร
มันดังวิ่งวิ่งวิ่งเหมือนเหมือนเหมือนมีจิ้งหรีดอยู่ในหู
วิงวิงวิง จิ้งหรีดเลยนะจิ๊ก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 เนี่ยนะ
ใช่เสียงมันดังจิ๊ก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 
ยังอยู่นะ
ดัง
มันมัน
ยังอยู่ไหมตอนนี้
เนี่ยมันมันอยู่ตลอดเวลา
อยู่ตลอดเวลา
อืม
อืม
เนี่ยวิ่งวิ่งใช่
เลี้ยงมันไว้ก็งั้น
เสียงมันดัง
อันนี้มันเกิดจากอะไร
มันรำคาญอ่ะ
นะ
อืม
นี่เกิดจากอะไร
มันเกี่ยวกับลม มันค้างแนวลมของมันมันก็มีการค้างอยู่ทางมัน
แต่ทีนี้เราก็ต้องนวดที่เท้าเหรอ หลวงพ่อบอกว่า
นี่ไงจุดสะท้อนอยู่นี่
ก่อนที่แกจะหูดับแกเป็นอย่างนี้ก่อนหลวงพ่อน่ะเล่าให้ฟังเมื่อกี้
อ่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อเมื่อเช้าอ่ะ
เออ
ก่อนจะหูดับเป็นอย่างนี้ก่อน
วิ่งวิ่งวิ่ง
อ๋อเสียงวิ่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 งเนี่ยนะ
ลมมันค้างก็คือ
อันนี้เป็นมากี่ปีแล้วครับ
เพิ่งจะเป็นยังไม่ถึงปีแล้วค่ะ
อ๋อ
มันเริ่มรู้สึกว่าเรารำคาญอ่ะ
ฉีดวัคซีนอะไร ยี่ห้อ
เอ๊ะยี่ห้ออะไรอะ
ไฟเซอร์
เอ๊ะอะไรอะเอ๊ะอะไรวะลืมไปแล้ว
ที่ที่รัฐบาลเขา
เมอร์เซอร์
เออไม่ใช่อะค่ะ
ชอบอะ
เสียตังค์
ชิโน
ซิโนแวคซิโนฟาร์ม
เออใช่ใช่ชิโนฟาร์ม
ฟาร์ม
ค่ะ
มันจีนไม่เท่าไหร่นะไม่เป็นไรมาก มันเป็นเชื้อตาย
อืม
วัคซีนเชื้อตายไม่เป็นไร แต่วัคซีนเชื้อเป็นอะพวกไฟเซอร์ไฟเซอร์โมเดอร์นา
ผมได้โดนไฟเซอร์
โอ้
สองรอบ
ชิโนฟาร์ม
ยังอยู่ไหม
อยู่
วิงวิงยังอยู่ไหม
อยู่ มันเหมือนมีจิ้งหรีดมาอยู่ใกล้ๆเรา
ไม่ แล้วแล้วเป็นจิ้งหรีดจิ้งหรีดนี่อยู่ตลอดเวลาหรือว่าอยู่แค่บางครั้ง
ใช่ตลอดตลอดเวลาเลย
ไอตอนที่คุยกันเมื่อกี้เนี่ยก็อยู่อยู่เหรอเฮ้ย
ใช่อยู่
โอ้โหคนน่ารำคาญเลยอยู่ตลอดเงี้ย
ใช่มันรำคาญนะคะ
เป็นปีๆเนี่ยนะ
ยังไม่ถึงปีอะ
คันไหมน่ะ คันสะบักไหม
คัน
เลือด
เกา
ไอ้เกาถึงเลือดมันวิ่งนะ
อืม
ไอ้ที่คันคือเลือดมันวิ่งนะ
จ้ะ
เลือดมันวิ่งได้นะที่คันคันอยู่เนี่ยไม่ใช่อะไรนะ
เมื่อก่อนมันวิ่งไม่ได้นะ
อ่า
มันเลย จะหกสิบแล้วยังดูไม่แก่เลย
นี่นาสีอายุเท่าไหร่แล้วนี่
ห้าสิบหก
โอ้ห้าสิบหกสาวกว่าว่างั้นเอ๊ะ
นี่อยู่ที่ไหนอะอำเภอไหน
บ้านจริงๆอยู่สุโขทัย ผมถึงถามไงวัดอะไร
ละ อ่า
ฮะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ ผมดูก่อนมันชื่อวัดอะไร
แล้วผมไปอยู่ลำพูนได้สักน่าจะยี่สิบปีแล้ว
อ่าอำเภอ
อำเภอเมืองนะเอ้ยอำเภอป่าซาง
อ่าหนึ่งในสี่ส่วนเอง
ไม่ใช่อันนี้ อันนี้หัวเราะไม่ร้องนะไม่เหมือนเคสนั้น อันนี้รอ
อ่าใช้เต็มเต็ม
โอ้
สี่ส่วนเลยอันนี้
โอ้ย
มาทำแบบนี้เหมือนกัน
แค่ แค่หนึ่งในสี่ส่วนเอง
เลือดใหญ่อะเนาะ
อุ้ย
เนี่ยแค่นี้เอง
อันนี้หัวเราะไม่ร้องอ่ะ
อ่าไม่ร้องแค่หนึ่งในสี่ส่วน
เฮ้ย
อุ้ยดูนึกว่าไม่ตัด มา
มันก็จะร้อนออกไปที่หูทะลุถึงหูเลยทีเนี้ย
อืม
การทำงานของ
ไปหูยังอะ
มนุษย์เนี่ยมันต้องขับสารพิษได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ย
ยังไม่ไปอีก
โอ
พอมันไม่ร้อย
้ย
โอ้ยนี่คืออะไรอะ
เปอร์เซ็นต์ การคั่งค้างของ
เจ็บ
โอ้
นึกว่าจะไม่ทำเลย
สารข้างเคียงเรา
ขานึกว่าจะรอดแล้วนะเนี่ย
อ้าวก็บอก ก็บอกเอาทุกอย่างอะเอาเลยเอาเหมือนกันก็เลย
น้ำอา การฉีดวัคซีน
เอาให้เลยไง
เมื่อกี้ก็พูดเองอะเนอะ
ทำให้เกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันทำให้แข็งตัวทำให้
โอ้ย
อืม
เลือดไหลเวียนในสมองไม่เป็นสมองไม่ฝ่อ
นึก นึกว่าจะรอดแล้ว
น้ำน้อย
จะไปไหนรอด
ต้นคงต้นคอของเรามันจะตึงเลือด
แต่อันนี้อาจารย์เขาบอกว่าออกแรงแค่หนึ่งในสี่เองนะ
ถ้าหมอไม่
แค่นี้พอพอค่ะ
ไม่
ไม่ใช่หนึ่งในสี่ก็พอหนูไม่
ไม่ไม่เหมือนคนนั้นนะ คนคนนั้นนี่โดนไปหนึ่ง
ไม่ได้เป็นอะไร พอหนึ่งในสี่ก็พอ
หนึ่งส่วนเต็มเต็มเลยนะ อื
อืม
หนึ่งในสี่ก็พอ
ม นี่แค่หนึ่งในสี่นะ
มีสี
แหม
โอ้
อายุก็น้อยกว่าเขานะ
อ่า
เอาแบบเอาเบอร์หนึ่งเลยไหมไม่เอาเบอร์สี่เบอร์สี่มันน้อยไป
ไม่เอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มี
า
ไม่เอา
พัดลมเบอร์หนึ่ง
โอ้ยนึกว่าอยากจะลอง
โอ้โห
แล้วเสียงอะไรกึดๆเนี่ย
รู้ว่าเสียงสะบักไง
โอ้โห
มันแข็งอะ
ลูกอะที่เรารู้ตื่น
ที่น่าจะเยอะ
มันจมอะ
นอน
โอ้โห
มีอาการ
เสียงเส้นเอ็นอะ
ปักตัวเองจมก็ยังไม่รู้อีก มันจมมันก็ไปดึงตรงเนี้ยมันหู
ก็ไม่รู้ว่าก็ก็มัน
เริ่มมี
หูมันก็อื้อสิมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
เหรอคะ ก็มันไม่ปวดเราก็นึกว่า
มี
อะไร
มันปวด
แต่ไม่เยอะ
แต่มันอยู่นานจนมันรู้สึกว่ามัน
มาเริ่มต้น
เนาะ
มันชิน
มันชินไปแล้วไง
มันมัน
ไม่เป็นทุกวันหรอกค่ะ
โอ้โหดังขนาดนี้เลย
อืม
ดังกว่าคนนั้นอีกอะ
อาบน้ำมันก้ม
เนาะ
เออ
งั้นแสดงว่าแรงกว่า
เนี่ยทีเนี้ย
อ่
ดูนะสังเกตนะว่า
ๆระวัง
า
มันเข้าหูไหม
หลอดเลือดสมองนะคะ
อันนี้เบาๆไม่เจ็บ
เลือดสมองมันจะตีบอย่างนี้นะ
เจ็บไม่ได้ เจ็บไม่ได้เบาๆเบา
โอ้เดี๋ยวนี้มันรู้ตั้งแต่เขาฉีดวัคซีนมาเนี่ยเยอะเส้นเลือดสมองตีบมะเร็งเต้านม
เดี๋ยวลดหมอนลงก่อน
มะเร็งมดลูกมะเร็งปอดมดลูกที่แล้วจะยัง
อ่าเห็นไหมเอาเปลี่ยนหมอน เจอเลยทีเนี้ย เข้าหูยัง
ความเสี่ยงมะเร็งค่ะตระกูลมีไหม
ๆเข้าหูยัง
มันดังกึดกึดอะ
ตระกูลไม่มีใครเป็นแปลว่าสบายแล้วนะตระกูลไม่เป็น
นั่นแหละมันเข้าไปรูรูหูไหมล่ะ
เนาะ
ตระกูลแล้ว
ฮะ
ไม่รู้ว่ามัน
เท่ากับวัคซีน
เข้า
เข้ายังไงอะ
เบาหวาน
เอามันกุ๊บกุ๊บเข้าไปรูหูไหมล่ะ
ค่ะ
อืม
คือมะเร็งแล้ว
ไอ้จิ้งหรีดมันอยู่ไหมอะ
ต้องบอกว่าเซลล์มะเร็งมันอยู่ในร่างกายของ
ตอนนี้ไม่ได้ยินค่ะ
นะ
มนุษย์ทุกคน
หายแล้วเหรอ
เพียงแต่มันจะแตกตัวออก
หายแล้วอะ
ได้ยินไม่ใช่ไม่ใช่
ปฏิกิริยากับร่างกาย
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
เอา
ยังอยู่ใช่ไหม
ใช่
ขึ้นกับประสบการณ์ที่เราทำ
เออ เอาอะไรมาใส่มันถึงจะออกให้
สมมติปอดเรามีปัญหามันก็จะไปที่ปอด
โซดาไฟบอส
อ่า
มีปัญหา
น้ำมันมะกอกไง
มดลูกมีปัญหาไปที่มดลูกต่อมน้ำเหลืองมีปัญหาไป
มีอยู่เอาต้องเอาโซดาไฟ
เอา
ที่ต่อมน้ำเหลือง
เอาให้ทะลุไปเลย
อะไรมันจะเป็นจุดๆไป
น้ำมันมะกอกลองมาแล้วนะ
จากน้ำอาหารอากาศ สารพิษหมด สารพิษทั้งหมดเลย
ไอ้จิ้งหรีดมันกินอะไรนะกินหญ้าหรือกินหัวอาหารนะ
จะจะมันกิน
ใช่
เอาไป
อย่าง
ออกกำลังกายด้วยนะเดินด้วยนะ
เลี้ยงเอาไป ล่อมันอยู่ตรงรูจมูกรูรู
เดินให้เลือดมันสูบฉีดด้วย
รูหูรูถ้ำอยู่นะ
อันนี้ล้างพิษแล้วจะดีค่ะล้างล้างเลือดเราเนี่ยให้เลือดเราใส
โอ้โหดังแรงมาก
มีอาการหนาวไหมคะหนาวในไหมมีอาการหนาวในไหมคะ
อือหือนี่ไง
มันจะหนาวอะไรไหม
ไปไหมเข้ารูหูไหม
แต่ร้อนวูบวาบ
ค่ะ
ไม่เข้าอ่ะ ไม่ดังไม่ดังอะ
อะไรไม่ดัง
บางบางที
กินน้ำเย็น
มันดังแต่กึดกึดได้ยินเสียงรู้ว่ากึดกึด
ใจอ่ะ
ไม่จิ้งหรีดมันยังอยู่ไหม
ใจ ใจมันไม่ค่อยดีใจเสีย
บางทีเหมือนหยุดหายใจ
ทำไมบางทีทำไม
อยู่อยู่
ยังอยู่ไหมจิ้งหรีด
อย่างโน้นอย่างนี้ทำไม
อยู่
เสียงดังกว่าเดิมหรือน้อยกว่าเดิม
ทำดีแล้วจะร้องไห้อะไรนู่นนี่เนี่ย
รู้สึกจะเบากว่าเดิมแล้วนะ
อืมมันกลัวมันกลัว
ก็จะประมาณนั้น นี่คือความเติบโตของระบบฮอร์โมน
มันกลัว
นะถ้าไม่แก้ พวกนี้ก็จะมีปัญหาโรคซึมเศร้าโรคอะไรตามมาเยอะ
ไม่ใช่หรอกมันรำคาญเวลามันเสียงดังอะนอนนี่ก็ได้ยิน
เอ้าแล้วมันจะหลับเหรอถ้ามีเสียงอย่างเงี้ย
ไม่นะได้ยินนอนกลางคืน
ไฟทองก็ไม่ดี
มันก็ไม่ค่อยหลับใช่ไหม
ไม่หลับ
เพราะเสียงมันดังอะอืม
ก็
อ่า
โอ้ยยังดังโอ้ยดังปิดเลย
คนมาส่วนใหญ่มาที่นี่เขาก็ซื้อที่นี่ไปเลย
เออไม่จิ้งหรีดมันอยู่กี่
ยังไงนะ
นี่เขาก็สั่งแล้วน่ะเป็นลังๆอ่ะสั่ง
ตัวตอนเนี้ย จากร้อยตัวมันอยู่กี่ตัว
เดี๋ยว
ยา
เดี๋ยวเขาก็มาส่งเคอรี่ใช่ไหม
จากสิบตัวอยู่กี่ตัว
ส่งเคอรี่อ่ะพี่
อ่ะส่งเคอรี่ทั่วประเทศทั่วประเทศเลย
ถ้าทำอย่างนี้ไม่ค่อยได้ยินไม่ค่อยได้ยิน
สมมติเราไม่ทานแล้วหมดมันไม่ต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้มาก็ส่งให้ส่ง
ได้ยินไหมนี่
เนี่ยได้ยินอยู่ได้ยินแต่เสียงไม่แรง
ฟรี
กี่ตัว
อย่างเงี้ย แล้วอย่างเงี้ย
แต่เป็นผู้หญิงเก่งนะจะได้บัตรไปมา
อือหือเจ็บมาก
เหนื่อยมาก
ไม่ถ้าทำอย่างเงี้ยได้ยินไหม
อืม
เหนื่อยทำเพื่อครอบครัวอย่างเดียว
ได้ยินแต่ไม่ดัง
อ๋อได้ยินยังไงแต่ไม่ดัง
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ดังแรง
คนโง่เฮงเนี่ยรับ
ก็หมายความว่ากี่ตัว
รับภาระ
ระบุนิดนึงเนี่ยจะได้รู้
แกมีเลยนะแกไม่ได้เป็นเซลล์เรา
เมื่อกี้สามสิบแล้วตอนนี้เหลือกี่ตัว
รับ ใหญ่อยู่
เดี๋ยวนะ
แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีไม่มีปัญหาเลย
ต้องทำให้วิ่งวิ่ง
ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้แกก็
ได้ยินไหมนี่
ควบคุมลูกน้องบริวารนะ
มีจิ้งหรีดไหม
มีอยู่ค่ะ แต่มันไม่เยอะอะ
คน
มันเบาลงเยอะ
น้องตัวเองเนี่ย
เหลือกี่ตัว เหลือสิบตัวได้ไหม
เบาลงเยอะ
ใคร
ได้ประมาณนั้นแหละแต่ดี
ทำอะไรอยู่
ฮัลโหล
โอ้
กว่าเก่าเยอะ
แล้วตอนเนี้ยตอนเนี้ยแล้วตอนเนี้ย
ใครจะพูดด้วยคะ
ตอนนี้ก็ได้ยินอยู่ค่ะ แต่ได้ยินน้อยมาก
ผลิตจิวเวลรี่
อ่าโอเค
เรื่องอะไร
ลูกน้องเยอะ
ปล่อยให้มันนั่นก่อน
สุวรรณภูมิมันผิวมันจะเปลี่ยนผิวมันจะสวยผิวมันจะสวยหน้าตามันสี่อาทิตย์เนี่ยสุวรรณภูมิมันจะเปลี่ยน
ยังเรื่องอะไรคะ เรื่องอะไรก็ไม่รู้
สังเกตถ้าคุณต้อง
ใช่เรื่องของ
ระบบมันแก้
อุ้ยตรงนี้อีกเหรอ เจ็บมาก
อี
โอ้ย
อีอี
โอ้ย
เจ็บก็ร้องไห้ทำไมเจ็บหัวเราะไม่เข้าใจ มันเจ็บหรือไม่เจ็บเอาจริง
เก้าอี้ได้อยู่นะ
เจ็บ
ๆแล้วทำไมหัวเราะอ่ะ
โอ้ยเจ็บ
โอ้ย
ตรงนี้บอกเอาเสื่อมาปู
เออ
มาหรือยัง
เอา
นั่น
จิ้งหรีดอะ
ปูได้เลยปูได้เลยเอาปูยาวๆเลยนั่นแหละ
ปู
ฮะ
เดี๋ยวนั่งตรงนั้นแหละเออ
มันไปไหนแล้วอะ
ไม่รู้
ยังอ่ะ
เนาะ
พูดเป็นเล่นนะ
แต่ตอนนี้ไม่ได้ยินค่ะ ไม่ได้ยิน
พูดเล่น
มาที่ไหนโอเค
จิ้งจิ้งจกไม่ใช่ อะไรนะจิ้งอะไรนะ
จิ้งหรีดจิ้งหรีดค่ะ
เอาจิ้งหรีดจิ้งหรีด ไอ้ร้อยกว่าตัวเนี่ย
ไหนจริงอ่ะ
จากจากร้อยกว่าตัวตอนนั้นทำเหลือสักห้าสิบแล้วกลายเป็นสามสิบแล้วเหลือสิบตอนนี้เหลือ
ตอนนี้ไม่ได้ยินเลยไม่มีฮะไปไปหมดแล้ว
มันหายหมดเลย เอาไปปล่อยหมดเลยเนอะโอ้ยตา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 ย
สามแล้ว
หัวเราะเลยล่ะ
โอ้ยตายตายหัวเราะใหญ่เลยเว้ย
สาม แล้ว
อ่า
เอ
แต่แต่จริง
อ
ๆ แต่ตอนนี้ไม่ได้ยิน
เอ
เอ็นลง้
ย
เอ็นลงมานอนลงเอ็นลงเก่งไป
เอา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 อึด
อย่าเก่งดิปล่อย
อึด
โอเค
โอ้โห
ไป
เอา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 เรียบร้อย
ไป
เอา
เสร็จแล้วเหรอ
เรียบร้อย
เสร็จแล้วใช่ไหม
จะเอาอยู่ไหมล่ะ
ว้าวขอบคุณนะคะ
มองไปทางนู้นมองไปทางนู้น
มองไปทางพูนมองไปทางพูนมองไปทางพูนอืม
ยกแขนขึ้น แขนขึ้นสูง
อันนี้
เออ
เดี๋ยวเรามาดูป้าอุ๋ยอุ๋ยอุ๋ย
อ่ะโอเค อยู่ไหมเจ้าจิ้งหรีดอ่ะ
หายไปหมดเลย
ไปแล้วเหรอ
ตอนนี้ไม่ได้ยินแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีจิ้งหรีดแล้ว
ได้ยินเสียงดีด
ไม่มีไม่มีจิ้งหรีดแล้ว
เสียงดีดได้ยินไหม
เยี่ยม
เสียงดีดได้ยินค่ะได้ยินได้ยิน
ได้ยิน
อ้าวโอเค ลุกลุก
แต่ว่าเสียงจิ้งหรีด
คิวเยอะคิวเยอะน้องพูดไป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 
เสียงจิ้งหรีด
มา
ไปไปไปลุก
เสียงจิ้งหรีด
นี่ก็
ลุกลุก
นี่ก็จิ้งหรีดเหมือนกันเหรอเนี่ย
เอาเอาเอา.